คลิปนี้มาดูการต่อใช้งานนะครับ แอมป์ขับซับแยกนะครับ เอาสัญญาณออกจาก D เก้าร้อย โดยจะเข้าบอร์ด Op Amp ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาสัญญาณซับไปเข้าตัว แซด เค สามศูนย์ศูนย์สอง วิธีต่อสัญญาณออกนะครับ ออกจาก อาร์ สี่สิบสอง นะครับ ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็สามารถไปกดดูได้ที่หน้าช่องนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่แคปชั่นดีกว่า เริ่มต้นจากไฟเลี้ยงนะครับ ผมจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ แยกเป็น สอง ชุดนะครับ เข้า step up หนึ่ง ชุดนะครับ สิบสอง โวลต์ แล้วก็มาเข้าตัว D เก้าร้อย โดยผมจะปรับแรงดันที่ step up ไว้ที่ สามสิบเอ็ด โวลต์แล้วกัน อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะครับ ไฟแบตเตอรี่ถ้าเอาไปใช้งานจริงๆ ซับใหญ่ๆ มันไม่พอนะครับ แอมป์จะแรงแค่ไหนถ้าไฟไม่พอมันก็ไม่ได้นะครับ ต่อลำโพงเข้าตัวขับซับนะครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับ ตัวนี้บิดแล้วนะครับ จะเข้าช่องซ้ายช่องขวาก็ได้ หรือใครที่มี สี่ โอห์ม สอง ตัวก็สามารถเข้า สอง ช่องได้เลยนะครับ ตัวนี้รับ สอง โอห์มได้นะครับ ส่วนลำโพงกลางแหลมเราก็จะเอาเข้าที่ตัว D เก้าร้อย ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้งานจริงนะครับ ถ้าเป็นดอกซับดอกใหญ่เนี่ยแนะนำกระแสสัก สิบ แอมป์นะครับ แบตเตอรี่เราอัดหรือว่าซับวูฟเฟอร์เรากินกระแสเยอะๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การต่อใช้งานซับแยกของ D เก้าร้อย นะครับ ก็สามารถปรับ control ปรับแต่งเสียงซับวูฟเฟอร์ได้จากตัว D เก้าร้อย เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีคำแนะนำมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็สามารถแนะนำพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ มันจะเยี่ยมมากๆเลย